สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Smart 60 สูงวัยอย่างสง่า วันนี้เรามีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็คือคุณหมอปีแอร์นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของวัยทองซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่เลยในกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ
ครับ อืม หนีไม่ได้ ทุกคนต้องผ่านวัยทองแน่นอนนะครับ
ใช่เราจะรู้ได้ยังไงคะปีแอร์ว่าตอนนี้เราเข้าสู่วัยทองแล้ว
อืม ครับอันดับแรกเลยก็คือช่วงอายุนะครับอายุประมาณสัก50บวกลบ5เนาะ45 ถึง55ประมาณนี้ครับเป็นอายุที่สตรีจะเข้าสู่วัยทองประมาณนั้นเนาะที่เราสังเกตได้ชัดเจนเลยคือเรื่องประจำเดือนเริ่มมีประจำเดือนกระปิดกระปอยมาไม่สม่ำเสมอมาเดือนเว้น 2เดือนแล้วสุดท้ายถ้าเกิดเข้าสู่วัยทองจริงๆก็คือประจำเดือนหมดเลย
ค่ะ อืม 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 ค่ะ มันต้องเจาะเลือดไหมคะว่าจะรู้ว่าเป็นวัยทอง
ครับเริ่มเข้าสู่ จริงๆแล้วเนี่ยการเจาะเลือดก็จะช่วยยืนยันได้ครับว่าเข้าสู่ภาวะวัยทองหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าอาการชัดเจนมากประจำเดือนหมดอายุเข้าได้จริงๆไม่จำเป็นต้องเจาะเลือดก็ได้ครับผม
อืม โอเค โอเคอาการชัดเจนมากคืออาการอะไรเอ่ย <laughs>
อืม <laughs> ครับผม อาการของวัยทองนะครับนอกจากประจำเดือนที่หมดแล้วเนี่ยก็จะมีอาการร้อนวูบวาบนะครับหรือบางคนก็หงุดหงิดง่ายเนาะอารมณ์ฉุนเฉียวเนาะผมจำได้เลยตอนคุณแม่ผมเข้าวัยทองนี่ผมหูชาเลยครับอาจารย์
ค่ะ อืม โอเค ค่ะ <laughs> อันนี้คนใกล้ตัว
อาการ ใช่แล้วอาการอื่นก็จะมีผิวแห้งนะครับบางคนมีช่องคลอดแห้งบางคนมีปัสสาวะกระปิดกระปอยปัสสาวะแสบขัดพวกนี้ก็เป็นอาการที่เกิดจากฮอร์โมนเอสโตรเจนที่หายไป
นะคะ อาค่ะ นะ ดังนั้นเมนูวันนี้ที่เราจะนำเสนอสำหรับวัยทองจะเป็นเมนูที่เสริมเอสโตรเจนแต่ว่ามันจะเป็นเอสโตรเจนจากธรรมชาติซึ่งมาจากอาหาร
ครับ อืมน่าสนใจครับ
อันนี้ก็จะมีในส่วนที่เป็นเต้าหู้หรือว่าถั่วเหลืองนะคะ
ครับ
วันนี้เราจะมาทำเต้าฮวยฟรุตสลัดกันค่ะ
ครับ
สำหรับเต้าฮวยฟรุตสลัดวันนี้ค่ะเราจะมีส่วนที่เป็นทั้งเจลาตินและก็วุ้นนะคะเริ่มต้นเนี่ยเราต้องบลูมเจลาตินก่อนเนาะ
ครับ ใช่เราก็แค่ใส่ผงเจลาตินเข้าไปเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก10นาทีเนาะ
ค่ะ เมนูนี้เหมาะยังไงนะสำหรับในคนไข้ที่เป็นวัยทองหรือว่าในคนที่เข้าสู่วัยทอง
ผู้หญิงที่เข้าสู่วัยทองเนี่ยครับก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนของเขาจะหมดไปเลยรังไข่ไม่สร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วอย่างเมนูที่เรามาเสิร์ฟกันวันนี้ก็คือเต้าฮวยฟรุตสลัดเนี่ยเราใช้นมถั่วเหลืองเนาะซึ่งมันก็จะมีเอสโตรเจนน้อยๆจากธรรมชาติของนมถั่วเหลืองอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอเค ค่ะ เขาเรียกว่าเป็นไฟโตเอสโตรเจนนะคะคือเป็นเอสโตรเจนที่มาจากพืชนะคะซึ่งถั่วเหลืองจะเป็นแหล่งหนึ่งที่จะมีไฟโตเอสโตรเจน
ใช่ ครับ ครับ
ผ่านไปประมาณ10นาทีนะคะตรงนี้ที่เรา bloom ในส่วนของตัวเจลาตินก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลย
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะเอาตัวผงเจลาตินที่เราปล่อยไว้10นาทีนะครับใส่หม้อแล้วก็ส่วนผสมขั้นต่อไปก็จะเป็นนมถั่วเหลืองแล้วก็นมข้นจืดครับ
นะคะจริงๆอันนี้เนี่ยที่เวลาเราจะใช้อะค่ะถ้าสมมุติเราใช้นมถั่วเหลืองแบบที่เป็นนมถั่วเหลืองจืดนะคะคือไม่มีน้ำตาลเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำตาลเพิ่มหรืออาจจะใช้เป็นหญ้าหวานก็ได้ส่วนนมข้นจืดที่เราใส่ผสมเข้าไปอันนี้มันจะทำให้รสชาติแล้วก็ความมันเนี่ยมันมีมากขึ้นนะคะอันนี้สัดส่วนแล้วแต่นะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดไฟ
ต่อไปก็จะเป็นใส่ตัวผงวุ้นนะครับอย่าสับสนกันนะตอนมาตั้งตอนแรกเนี่ยผมแอบจะเผลอแล้วเป็นผงเจลาตินกับผงวุ้น
เวลาที่ใส่ผงวุ้นเข้าไปแล้วอะค่ะจะต้องคนให้เข้ากัน อันนี้แอบคนให้ก่อนเอาเลยค่ะ
ครับผม
อันนี้ใช้ไฟกลาง เราเติมกลิ่นนิดนึงเนาะ แล้วเดี๋ยวพอมันเดือดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเริ่มกรองมันนิดนึงนะคะ
ครับอันนี้พวกเราเลือกเป็นกลิ่นมะลิใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นกลิ่นมะลิกลิ่นมันก็จะออกมานิดนึงนะคะ
จริงๆใช้กลิ่นอะไรก็ได้เลยนะครับแล้วแต่ชอบเลย
ใช่ สังเกตว่ามันจะมีฟองนิดนึงนะคะ อันนี้เราจะกรองก่อน เสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะตักใส่ภาชนะแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็น
ครับ
เริ่มได้แล้ว
โอเคเดี๋ยวเรากรองเลยดีกว่าเนาะนี่เนาะเราก็มีผ้าขาวบางตรงนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆตักกรองเลย
ต้องรีบทำตอนร้อนนะคะ เดี๋ยวพอวุ้นมันเย็นปั๊บเนี่ยมันจะเริ่มเป็นไตหรือว่าเริ่มจะพอฟองค่ะ หลังจากนี้มันจะกรองไม่ได้
นี่เราก็กรองใส่ผ้าขาวบางนะครับเพื่อให้เนื้อของเจ้าเต้าฮวยเนี่ยมันเนียนละเอียดขึ้นมาเนาะแล้วตอนนี้นะครับเราก็กรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไปก็เอาที่เรากรองเสร็จแล้วเนี่ยใส่ภาชนะที่ต้องการได้เลยครับผมเราเลือกแก้วมาสวยงามเลยเนาะ
โอเคสวยเลย
ใช่ปุ๊บ
หรือจริงๆอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใส่ถาดก็ได้นะคะ พอใส่ถาดมันเซ็ตแล้วเนี่ยเราจะมาหั่นเป็นชิ้น หรือว่าถ้ามีเด็กๆในบ้านเนี่ยเราจะให้เขาเอาเป็นพิมพ์คุกกี้อะค่ะ มาคัดมาตัดให้มันเป็นรูปต่างๆก็ได้นะคะ อันนี้ได้หมดเลยเนาะ
อืม ครับ
ทีนี้ข้อสังเกตคือถ้าสังเกตเปียจะเห็นว่ามันจะมีบางอันที่มันเป็นฟองอยู่ ถ้ามันมีฟองอยู่อย่างเงี้ยแล้วเวลาเราเอาไปวางไว้ให้มันเซตอะค่ะ มันก็จะเกิดฟองขึ้น
ครับ
วิธีการที่จะเอาให้ฟองตรงนี้ออกใช้ไม้จิ้มฟัน หรือว่าไม้ที่เป็นปลายแหลมค่ะ เอามาเขี่ยนะคะ ให้ฟองมันแตกก่อนที่เราจะเอาเข้าตู้เย็น
ขั้นตอนต่อไปก็ทิ้งไว้ให้หายร้อนสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นช่องธรรมดาประมาณสัก30นาทีครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะสำหรับเต้าหวยของเรา คราวนี้เนี่ยเราก็จะมีการตกแต่งเต้าหวยด้วยผลไม้นะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลแล้วแต่เลยค่ะว่าชอบอะไร
มะม่วงนี่ขอเยอะๆหน่อยแล้วกัน
อันนั้นชอบใช่ไหม
<laughs>
เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะเต้าฮวยฟรุตสลัดจะเห็นว่าสีสันน่ารับประทานมากนะคะใช่พี่แอร์ถ้าสมมุติว่าพี่บอกว่าพี่ไม่อยากกินอันเนี้ยพี่กินเอสโตรเจนเลยได้ป่ะเพราะว่า
สวยงามมากๆครับ อืม
เนี่ยมันดีนะมันจะได้ทำให้ไม่แก่อะไรเงี้ยกระดูกดี
ครับ ใช่จริงๆแล้วตรงไปตรงมาเนาะถ้าเกิดฮอร์โมนหมดทำไมไม่กินทดแทนไปเลยนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะทานฮอร์โมนทดแทนเวลาหมดประจำเดือนนะครับหรือวัยทองเนี่ยผมแนะนำให้ปรึกษาแพทย์ดีกว่าครับอาจารย์
เออใช่ ใช่ อือหือ
เพราะว่าการที่เราจะจ่ายฮอร์โมนเอสโตรเจนให้กับสตรีวัยทองเนี่ยครับเราก็ต้องดูว่ามันมีข้อห้ามหรือเปล่าเนาะเพราะว่าข้อดีมีแน่นอนครับแต่ว่าข้อเสียก็มีเหมือนกันสิ่งที่เรากังวลเลยก็คืออัตราการเกิดพวกโรคหลอดเลือดและหัวใจครับอาจารย์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอายุเยอะมากๆหรือว่ามีปัจจัยเสี่ยงเช่นเป็นโรคหัวใจมาก่อนนี่ครับเราก็ไม่ค่อยอยากจะให้ไปใช้ฮอร์โมนเอสโตรเจนตอนที่
ใช่ อ่า ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม โอเคอันที่หนึ่งเสี่ยงโรคหัวใจละ
ใช่ครับ
อันที่สอง
อันที่สองก็คือเรื่องมะเร็งเต้านม
โอเค
เพราะมะเร็งพวกนี้เนี่ยเขาตอบสนองต่อฮอร์โมนเอสโตรเจนครับอาจารย์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีประวัติเป็นมะเร็งเต้านมมาก่อนหรือครอบครัวมีประวัติมะเร็งเต้านมเราก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้
นะคะ อืม โอเคแล้วถ้าอย่างนั้นพี่บอกว่ามีประวัติมะเร็งเต้านมกินน้ำเต้าหู้ได้หรือเปล่า
จริงๆแล้วตัวน้ำเต้าหู้เนี่ยมีเอสโตรเจนธรรมชาติที่น้อยมากๆเลยจริงๆทานได้ครับ
อ่า ค่ะ โอเคอันนี้ยังทานได้นะคะไม่เพิ่มความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งเต้านมและที่สำคัญแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเอสโตรเจนที่มีอยู่ในเธรรมชาติ หรือว่าในน้ำเต้าหู้หรือว่าในถั่วเหลืองก็ตามเนี่ยมันเข้าไปคนละที่กับที่ของตัวมะเร็งนะคะไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงสามารถทานได้
ครับ
แล้วอันที่3ล่ะคะมีอะไรอีกบ้างเอ่ย
ครับอันที่ 3ที่เรากลัวกันมากๆเลยก็คือการใช้ฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยอาจจะเพิ่มโรคที่เกิดลิ่มเลือดดำอุดตันได้ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ครับ
ค่ะ ใช่ นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ใน Mahidol Channel ของเราด้วยค่ะ
ครับ
ติดตามกันต่อไปนะคะว่าคราวหน้าเราจะมีเมนูอะไรมานำเสนอค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเราสองคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ